สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับโค้ชรภัทรนะคะ เพจคนไทยเก่งอังกฤษนะคะ ใน Facebook นะคะ ใน YouTube Channel ชื่อโค้ชรภัทรนะคะ เป็นไลฟ์ครั้งแรกค่ะ ครั้งที่หนึ่งของเพจคนไทยเก่งอังกฤษนะคะ วันนี้เรื่องที่จะมาแบ่งปันทุกคนก็คือจากหัวข้อที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็คือ อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเวลาที่คุณจะไปสนทนากับเขาเนี่ยไปถามเขาว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณพูดยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่ะเห็นไหมคะ มีสองประโยคขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณสามารถที่จะถามเขานะคะ ง่ายๆนะด้วยสองประโยคนี้นะ เริ่มจากประโยคสีขาวข้างบนก่อนนะคะ How is the weather like? How is the weather like นะคะ ก็คืออากาศเป็นอย่างไรบ้างสีขาวนะ How is the weather like นะคะ อากาศเป็นอย่างไรบ้าง อันที่สองนะคะ อันที่สองสีเขียวนะคะ จะพูดว่า what is the weather like? What is the weather like ก็แปลเหมือนกันว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณจะใช้ how ก็ได้นะ คุณจะใช้ what ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบ ถ้าวันนี้มีคนมาถามคุณว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าคุณอยากที่จะไปถามเขาว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง ก็พูดง่ายๆเลยว่า how is the weather like หรือ what is the weather like นั่นเองนะคะ นี่คือคำถามค่ะ เวลาตอบล่ะคะ ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีหรือว่าอากาศดีเฉยๆเนี่ย พูดยังไงคะ อากาศดีเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถ้าเราจะบอกว่าอากาศดีนะคะ คุณก็จะตอบแบบตรงสีขาวข้างบนว่า is นะคะ is good weather is good weather ก็คืออากาศดีนะคะ is good weather อากาศดี แต่ถ้าสมมติว่าอากาศไม่ดี อากาศแย่นะคะ สีเขียวเลยค่ะ is bad weather is bad weather ก็คืออากาศแย่ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ เรามาทวนคำถามกันใหม่ก่อน ถ้าเราจะถามว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง คุณจะถามเขาว่าอะไรคะ คุณจะถามเขาว่าอะไรคะ ถ้าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง How is the weather like? How is the weather like อันบนหรือสีเขียวอันล่าง What is the weather like นะคะ What is the weather like อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าอากาศดี คุณก็จะตอบเป็นสีขาวข้างบน It's good weather It's good weather อากาศดี ถ้าอากาศแย่นะคะ It's bad weather It's bad weather อากาศแย่นั่นเองนะคะ เอาละแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ไหมนะคะ ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะอ่ะนี่คืออีกหนึ่งหกประโยคที่เตรียมมาฝากกันนะคะ ซึ่งหกประโยคนี้ใช้ตอบคำถามว่าอากาศเป็นอย่างไรได้ อากาศเป็นอย่างไรบ้างได้หมดเลยนะ เริ่มจากฝั่งทางซ้ายมือก่อนนะคะ สีขาวเห็นไหมคะทำสีมาจะให้อธิบายทุกคนง่ายๆ สีขาวค่ะ บอกว่า it's cold it's cold ถ้าพูดแบบนี้นะคะ it's cold เนี่ยก็แปลว่า อากาศทำไมคะ อากาศ เย็นนะคะ It's cold นี่คืออากาศเย็นนะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ อันที่สองสีเขียวนะคะ It's warm นะ It's warm แปลว่า อากาศเนี่ยมันอุ่นๆนะคะ It's warm อากาศมันอุ่นนะคะ ต่อมาสีชมพูค่ะ It's hot นะคะ It's hot ก็คืออากาศมันร้อนนะคะ อากาศมันร้อนนะคะอ่าสีเหลืองฝั่งขวาค่ะ เหลืองฟ้าแล้วก็ส้มนะคะ อันบนสุดนะ It's sunny It's sunny แปลว่ามีแดดนะคะ หรือสีฟ้านะคะ It's raining It's raining ก็แปลว่าฝนตกนะคะ ฝนมันตก แล้วก็สีส้มนะคะ ถ้าต่างประเทศช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ It's snowing It's snowing ก็คือหิมะตกค่ะ หก คำตอบนี้นะคะ สามารถใช้ตอบคำถาม สองคำถามนี้ได้นะ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ How is the weather like? How is the weather like? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง หรือ What is the weather like นะคะ What is the weather like? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งสองอันนี้ถามสภาพอากาศได้หมดเลย คืออากาศเป็นอย่างไรบ้าง คุณก็เลือกตอบตามแต่ที่ชอบเลย ถ้าสมมติคุณอยากจะตอบว่า อากาศดี พูดว่า It's good weather ถ้าอากาศแย่ It's bad weather นะคะ อันบนสีขาว It's good weather อากาศดี สีเขียว It's bad weather อากาศแย่นะคะ ถ้าเราจะตอบเจาะจงลงไปกว่านั้นอีกก็มีอีก หก แบบนะคะ สีขาวซ้ายมือนะ It's cold อากาศเย็นนะ It's cold อากาศเย็น It's warm อากาศมันอุ่นๆ It's hot อากาศร้อนนะคะพอฝั่งขวา It's sunny อ่ามันมีแดดนะคะ แล้วก็ It's raining สีฟ้านะคะ It's raining ฝนตกแล้วก็ It's snowing ก็คือหิมะตกนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจนะคะ แวะมาไลฟ์นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะมาบ่อยๆนะคะ กับเพจนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หวังว่าทุกคนจะไปฝึกกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำเรื่องนี้ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะก็จะมีเรื่องง่ายนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ